สวัสดีจ้าเจอรี่โอ้โห
โอ้โห สวัสดีครับพี่น้ำผึ้ง
รู้สึกว่าส่องใหญ่เลยนะเนี่ยฮะ
<laughs> ก็ไม่ได้ส่องอะไรหรอกครับ ผมกำลังสงสัยอะไรบางอย่างเกี่ยวกับแว่นกันแดดครับ
หืม
อยากรู้จริงๆครับว่าแว่นกันแดดมีอายุการใช้งานไหมครับ แล้วเราจะต้องเปลี่ยนอันใหม่เมื่อไหร่อะครับ
อ๋อนี่สงสัยจริงๆเลยป่ะ
อืม
ถ้าสงสัยจริงๆ บอกให้ อายุของแว่นกันแดดขึ้นอยู่กับการใช้งานของเราเองจ้ะ บางคนเมื่อถอดแว่นกันแดดแล้วก็จะใส่ลงในกระเป๋าถือ หรือกระเป๋าโดยไม่ได้ใส่กล่องหรือซองแว่นให้เรียบร้อย หรือบางคนนะชอบใช้ชายเสื้อเช็ดแว่น ซึ่งพฤติกรรมแบบนี้อาจจะทำให้เลนส์เกิดรอยขีดข่วน ส่งผลทำให้ประสิทธิภาพการป้องกันแสงแดดและรังสี ยู วี ของแว่นกันแดดลดลงได้จ้ะ
โหรู้แบบนี้นะครับ ผมจะเก็บแว่นใส่กล่องทุกครั้งหลังจากเลิกใช้งานเลยนะครับ เพื่อจะได้ป้องกันรอยขีดข่วนบนตัวเลนส์นะครับ และแว่นตาจะได้อยู่กับเรานานๆครับ
ดีจ้ะ นี่ แต่ขอเสริมนิดนึง คือว่าก่อนที่เจอรี่หรือว่าใครๆเนี่ยนะจะเก็บแว่นกันแดดเนี่ยนะลงกล่องก็ต้องเอ่อระมัดระวังนิดนึง
ครับ
โดยการที่ไม่ให้ปลายขาแว่นเนี่ยตรงเนี้ย
ครับ
อ้อ มาโดนที่เลนส์ ไม่งั้นแล้วเนี่ยจะทำให้เลนส์เป็นรอย ควรที่จะใช้ผ้าที่เช็ดแว่นเนี่ยนะ ปิดด้านหน้า
อืม
แล้วก็ด้านหลังก่อนลง
ครับ
ในกล่องดีที่สุด
อ๋อ
อ้อ
โอ้ดีเลยครับ
สนับสนุนโดยห้างแว่นท็อปเจริญ